ครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่อง การพับ ขาไก่นะ การพับขาไก่เข้าไปเก็บ แล้วก็ การ ผ่า ไก่ครึ่งตัวนะ นี่ก็คือเป็นลักษณะนี้นะ หลายคนถามว่า ทำยังไงถึงจะเก็บให้มันได้สวยงามนะครับ อันนี้เราจะมาดูกัน นี่คือวิธีแรกคือ การ พับขาก่อน พับขาเข้าไป ให้นิ่มนะ แล้วก็ เก็บเครื่องในให้หมดนะแล้วก็ม้วน กดม้วนขาเข้าไปเลยนะฮะ ม้วนแล้วหนีบไป ช้าๆง่ายๆนะ ชาวบ้านเลย เรียบร้อยฮะ เก็บแล้ว นี่เราก็จะเอาเครื่องใน ตับ ไม่ต้องเอาไว้ข้างนอกนะเก็บเข้าไปในนี้เลย เก็บแล้ว คอก็จะม้วนเข้าไปในปีก นี่ง่ายนะครับ ปีกก็ม้วนเก็บขึ้นมา ทั้งสองข้างทีนี้ก็จะมองดูสวยงามแล้วนะ จะบินแล้วนะฮะพร้อมบินแล้ว ครับ นี่คือรังไข่นะฮะเป็นตัวเมียกำลังไข่ ครับมันเหลืองเลย เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ถุง อันนี้คือขายในระดับชาวบ้านเรา ง่ายๆนะ ก็ ใส่ถุงเก็บ รัดยาง ยางเลย เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ นี่เราก็จะจะเป็นการผ่า ผ่าไก่ครึ่งตัว นี่คือผ่านะ อันนี้เป็นเจาะมาแล้ว ธรรมดาจะไม่ได้เจาะนะ นี่คือเราจะผ่าย่างนะ ผ่าย่างยังไงให้สวยงามนะ มีดผ่าก็อย่างใหญ่เลยนะ มีดทำครัวเล็กๆธรรมดานะ ผ่าที่ตรงไปแล้ว ไล่ตามกระดูกนะฮะ ไล่เนื้อลงตามกระดูกไป เสร็จแล้วเรียบร้อยนะผ่าแล้วข้างหนึ่ง นี่เราก็เราเอากระดูกอกออก นี่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอกส่วนทิ้งนะ เรียบร้อยทิ้งไปแล้ว เนี่ยแล้วทีนี้เราจะผ่ายังไงให้สวยนะฮะ ผ่าอย่างนี้แล้วบางคนผ่าแล้วก็ มีไม่มีวิธีการว่าจะทำยังไงให้มันสวยก็คือหักเลย หักมั่งสับมั่งนะ อันนี้เราใช้มีดกรีดนะฮะกรีดด้านในสองข้างนะกรีดซี่โครงสองข้างนะ แล้วก็ เจาะ เจาะตรงกลางนี้นะ จะมีตรงกลางกระดูกนะ เจาะ ปลายมีดเจาะลงไปเลย แค่นี้ จบเรียบร้อยแล้วก็พลิกกลับมาเบะ นี่ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ นะครับ ออกมาก็จะเป็นสวย แล้วก็เราก็ ตัดเอาขาออก ตัวทิ้งนะ เอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ เนี่ยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว สวย ครับ ทีนี้ก็ไป หมักเกลือ นะครับ พริกไทยดำแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการย่าง ทีนี้ก็ จบแล้ว ทีนี้ก่อน